สวัสดี วันนี้ผมก็จะมาเล่นแมป อืม ผมไม่รู้อ่ะ ผมจำไม่ได้แต่ ว่าที่จำได้คือมันมีใบมีดรอบตัวนะครับ นี่ ผมเพิ่งเล่นไปอาทิตย์ก่อนแล้วผมก็ไม่เล่นอีกเลย อันนี้ผมกลับมาเล่นวันวันที่สองนะครับ นี่ ผมก็ได้ดาบแล้วค่ะ นี่นี่นี่ อุ๊ย เหมือนว่าอันนี้จะดีกว่าแต่ผมอยากได้เนี้ย ผมใส่นี้แล้วกัน ไป เราไปเล่นกันค่ะทุกคน วันนี้เราไปเล่นกันนะ ไปกัน นี่ อุ้ยแรงอยู่นะทุกคน แรงอยู่ขนาดมีอันเดียวเนี่ย แล้วจะมีคนมาเอา ตายแล้ว เราจะผมไปใหม่ละกัน เป็นไร อุ้ยมีคนขุด วี ไอ พี ด้วยเหรอ ใครอุ้ยนั่นนะเขาจะมาหาเราหรือเปล่า หรือเขามาหาเราไปไปวิ่งหนีหนีหนีวิ่ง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 ด่วนด่วน ไปไปไป สองอัน ไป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 มันจะฆ่าผมแล้วช่วยด้วยครับ มันจะมาฆ่าผมแล้ว ไม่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 อุ้ยตายแอะ อืม ไปเล่นดีกว่า ในอีกตาหนึ่งแล้วกันนะหวังว่าตอนนี้จะไม่ดวงผุดนะ ตอนนี้น่าจะได้อยู่นะครับทุกคนไปไปไป อืม อืมเดี๋ยวผมอัพใบมีดให้เยอะๆก่อนนะครับ ไปไป หลังจากนี้ก็ฟาร์มนะครับ อืม มานะครับนี่ครับ นี่นี่นี่ ขุดเลยครับนี่ครับ นี่ครับ วันนี้ก็ขุดไปเลยนะครับ แต่มันยังไม่แตกนี่แตกแล้วครับ นี่ขุดขุดขุดมันขุดช้ามากเลย เดี๋ยวอัพสักให้มันเป็นถึงแปดนะครับ นี่ อืม ก็เร็วขึ้นอยู่นะแต่ว่าผมต้องอัพความเร็วด้วย ว้าว เร็วมาก หุยหุยเร็วขึ้นรัวๆเลยครับ อืมไป ขุดไปเรื่อยๆนะครับ อืม ผมก็จะเล่นอ๋อมันอัพไม่ได้หรอกงั้นอัพ พลังชีวิตของดาบแล้วกัน อืมทำไมขุดไม่ได้ ไม่ขุดไม่ได้อะ อ๋อผมอยู่ใกล้เกินครับ อ๋อ มีระบบแบบนี้ด้วยแฮะ น่าสนุกจัง ถ้าจบคลิปนี้แล้วคลิปหน้าผมจะมาเล่น The Forest ให้ดูนะครับ เราขุดไปก่อน จะไปฟาร์ม อุ๊ย ขอค่าหน่อยละกัน อืม อืมอันนี้เราก็เทพละ จนน่าจะมีคนที่สู้เราได้อยู่นะ เฮ้ย นั่นไง เราไปฆ่าเขากันเถอะ มันหนีอ่ะเขาหนีเขาหนี ไปไปไป โอกาสนี้อย่าให้หลุด ไปไปไป เฮ้ย เฮ้ย เราตามไม่ทันน่ะ ทุกคน เราตามไม่ทันไม่นะไม่ไม่ไม่ ไม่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  เราต้องฆ่าเขา โอ้ยเราปล่อยไปเถอะ มาฆ่าของเราต่อดีกว่า ไปครับนั่นกัน อืม อืม ก็เริ่มน่าเบื่อแล้วแฮะ เดี๋ยวผมก็จะไปละ ผมจะไปอาบน้ำแล้วนะ อืม ผมไปแล้วนะครับ ผมไปแล้วนะ บ๊ายบาย ผมไปละ บ๊ายบาย จบคลิปแล้วนะคะ